สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวหมีคือเก่า ช่องเฒ่าแม่พาแซ่บ ช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงเช้าอยู่พี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าตื่นมาก็แดดเนาะ สองมื้อแล้วที่แดดบ่มีฝน อากาศก็ฮ้อนอีกแล้วพี่น้องจ๋า บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาพี่น้อง ฝนตกมากะหญ้าก็เริ่มเขียวแล้ว พี่น้อง มื้อนี้บ่าวหมีก็เข้าครัวคือเก่าพี่น้องจ๋า บ่ได้ไปไสเนาะ ตื่นเช้ามาก็ต้องกินข้าวก่อน ก่อนจะออกไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน กินแล้วก็ต่างคนต่างไป อาหารเช้านี้ของบ่าวหมีก็สิเป็นทอดน่องไก่เนาะ ทอดน่องไก่ แล้วก็ทอดซี่โครงหมู แล้วก็สิมีปิ้งปลาพร้อมพี่น้องจ๋า นี่ อันนี้ทอดซี่โครงหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็สิมีกินกับตำหมากถั่ว ตำหมากถั่ว เมนูเช้านี้ อันนี้สิเป็นทอดไก่ แต่มื้อนี้บ่าวหมีบ่ได้ใส่แป้งเลยพี่น้องเนาะ ถ้าว่าซุปแป้งทอดน่ะ มันสิบ่แซ่บ แต่ว่าเวลาใส่ บ่าวหมีใส่ก็สิเป็นเอาแป้งผงใส่ ใส่แป้งลงไปหน่อยหนึ่ง คลุกๆ เข้ากันแล้วก็ต้องทอด มันก็สิทอดง่ายอยู่ มันบ่ติดหม้อ แล้วก็ทำให้มันแห้งมันกรอบไวเนาะ น้ำมันบ่หลายก็เลยบ่ได้ใส่ท่วม น้ำมันอยู่บ้านบ่าวหมีนะแพงแพงพี่น้อง ขวดละบ่ฮอดลิตรนะ 40 กว่าบาท บ่ฮอดลิตร เป็นขวด 800 มิลลิกรัม ถ้าขวดลิตรก็สิเป็นประมาณ 50 บาท น้ำมันธรรมดา บ่แม่นน้ำมันถั่วเหลืองเนาะ เป็นน้ำมันปาล์ม แพง สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ทอดน่องไก่ ซี่โครงหมู แล้วก็สิปิ้งปลาต่อเนาะ ทอดกินกับตำหมากถั่วแซ่บๆ พี่น้อง ตำหมากถั่วก็บ่ได้กินโดนแล้ว เพราะหมากถั่วซุมื้อนี่ก็อืดอืด บ่ค่อยมีขาย แล้วก็สิแพงพร้อมเนาะ ช่วงฤดูนี่มันสิอึดแหน่จักหน่อย อีเอี้ยง มึงฮ้องหาไผ ฮ้องหาพ่อ พ่ออีกพี่น้องเอ้ย เขาหนีปลาแล้ว อันนี้ปลาน้อยบ่มีสิทอด ส่วนปลาตัวใหญ่สิปิ้งเอา สุกเรียบร้อย ว้าย เจ้า
คือยังเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แล้วก็สิตำหมากถั่วต่อพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวบ่าวมีสิตำหมากถั่วก่อน แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋า เมนูเช้านี้ตำถั่วพี่น้องเอ๋ย ตำถั่ว กินกับทอดปลา ทอดน่องไก่เข้ากันอยู่เนาะ ประเภททอดประเภทย่าง แซ่บๆ ตำหมากถั่วบ่าวมีมักกินกับผักชีลาว ตำถั่วพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว มา มาพี่น้องมากินนำกัน
จ๊ะเอ๋สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เยี่ยงเอ้ยถ้าเว้าแล้วลูกหล่ะ
เออเจ้าหน่อยจังจับเลขลูกหล่าแป๊บหนึ่ง
แล้วก็พอมึงเด้อ ห้องอีดำขึ้นมาจับเด้อ
อืม
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีท่านผู้ชม
เออ
มากินข้าวนะ
บักยากขึ้นมาย้อน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้า
สบายดีอีกรอบพี่น้องจ๋า เมนูวันนี้เมนู ลดความอ้วน
เพิ่มจ้า
เอา
เพราะว่ามีน้ำมัน
ประเภททอด
มีแต่ทอด
สั่งค่าตั้งกล้องให้พอรับสั่งค่าตั้งกล้องเพิ่มอย่างนั้น
มันคือยอดงามแท้
คอยไปเอามากินกับผักชีอันนี้แซ่บตัว
เฮ้ย
ดีวะ
อืม
เอาแน่ๆนะเอี้ยง
บ้านเฮ็ดมาแกงนะเฮ้ย
มันปลวกมั้ง มีเวลา
ออกบ่ เดี๋ยวเครื่อง
ซื้อมาเลยเฮ้ยนะเมีย
อืม
ตัว
เอา ก็บอกอย่างนี้นะ
มึงบอกเลยครับ
ซื้อข้าวปุ้นหนึ่งสี่ถุงห้าถุง
อืม
มาตลาดเนาะ
อืม นี่ครูมาบนพ่วงซะ
มีป่นมันไม่เฮ้ย เบิด
เบิดตั้ง หลายวันแล้ว
มันมีป่นเบิดไง ทำไมไปซื้ออยู่ปากซองกับช่องโลกได้เยอะแยะ ปุ่น
ข้าวปุ้นอ่ะ
หน่อยก่อน
ต้มเป็ดอันเนี้ย ต้มเป็ดดูก่อนจะเจียว ต้มเป็ด
แม่ก็กินน้ำไม่ได้ผิด
ก็ลายก็
ยิ่งต้องการอีจ่อย
มันไปใส่มือนี่
ไปจึงหนีมันเป็นโรคการับจ้างนะบ่
อืมพอดำหน้าเนาะ
อืมก็คือ
มันมีเงินตามบัตรซื้อบัตรเติมเงินมั้ยคะซื้อไปทำหน้ารับจ้างอะไรบ่คะ ว่าว่าง
ให้มันไปแล้ว
เอ้า
คือหาวกันไปเบิดบ้าน บ่แม่นเต็มให้นายเลย
เขาหาบ่อ่าน
ใคร เมื่อวานก็ได้ยินน้ำมงน้อยว่าปรึกษากันแซวๆสิไป
หน้าไพ่ทำอัน
โลกาดำนา
แล้วเจ๊
หน้าลายเนาะ
ลูกกากับบ่อ่านดำหน้าเราเห็นบ่
บ่ว่าจะไปเดี๋ยว
ร้อยละ50,000โลกา ดำกับมือละ50,000
เอา
ว่าอย่างจะหาที่พัน บ่ได้หมายถึงต้องหมายค่ะ
เพราะว่างานเลขเนาะผู้ใดอยากได้ก็ไปได้เลย
เบิดคนอืม
มันก็ไม่ห้าหนึ่งก็ดำลองน้ำห้วย ความเสี่ยง
สร้างสร้าง สร้าง
อืม
อ๋อ บ่แซ่บได้แนวทอดเนี่ย บ่ได้สดน้ำมันบ่ขาด แซ่บแต่ตำมักถั่ว
ของแห้ง
อืม
กินแล้วบ่มีแห้ง
กินของแห้ง เอ้า อืม อืม
คือบ่ไปผักไข่อีกอย่าง <coughs> ว่า
<laughs>
หัวบ่เลย หนูอยากไม่ลงยับโต
แล้วลูกมาทำไมลูกเจ้าของ
อืม ลูกมาผมแม่นลูกตัวเองก็สงสัยตื่น
กูอุตส่าห์มาพักให้เดือนหนึ่ง <laughs> งัวคือมึงเอาเอี้ยง
เมื่อวานวันที่หนึ่งมันจำอยู่
อืม มันเป็นบ้า
อืม เดือนหนึ่งพอดี อืม
มีแต่ไอ้แก้วเขาได้จับเห็นบ่
วันที่หนึ่งกับวันที่16เนาะ
จับ70มันก็ไปออกเลขขายเด้970นะ
งานฟังอีตู่คืองานทำหมอ
อีแก้วมันไม่บอกร้ายได้แก้วมันค้านกันมามัน
ตู้ยามฝน
เยอะ
จับห้องมาดีกว่าบ่
ถ้าปูยามแรงน่ะมีแต่ดอกกระซาก
อืม จับไปจนพวกเจ้าของงานเนาะ เหมือนพ่อทำไม อันเก่าหกบอก
กินอะไร
พอละ ลาได้พี่น้องเด้ออยู่ดีแม่ก็สุขุทุกคนพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี